พี่ครับจอดรถหน่อยพี่ พี่ผมจะลง
เฮ้ยจอดก็เสียเวลาดิวะ เรื่องมากจริงๆเลย แรงงานจะจนแบบพวกแกอะตายไปก็ไม่มีใครเสียดายหรอก โดนไปเลย
เอ้าทำไมพูดหมาๆแบบนี้ล่ะพี่ เฮ้ยเสียงดังอยู่ได้รำคาญเว้ย
โจร โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย คนนะเว้ยถีบลงมาได้ยังไงวะ โอ้ยเจ็บ บ้าเอ้ยโอ้ย กลับมาแล้วครับ
ยินดีต้อนรับลูกชายกลับบ้านจ้า
คิดถึงแม่กับเมียที่สุดเลย
ไหนกลับมาบ้านทั้งทีมีอะไรมาฝากแม่บ้าง
เอามาฉันจะดูก่อน
ฉันก็จะดูเหมือนกันนะ
อะไรวะเนี่ย
ไหนอะครีมหน้าแดงหนู ไหนเราชุดเดรสสวยๆอะ
นี่ผมกลับมาบ้านทั้งทีอะ ไม่มีใครสนใจผมเลยเหรอ
ที่ขอไปอะไม่เห็นจะได้สักอย่างเลยถ้าจะกลับมามือเปล่าอะนะจะกลับมาทำไมเนี่ยฮะ
พลอยพลอย
นี่อามแกทำงานเงินเดือนก็ตั้งเยอะไม่คิดจะซื้อของมาฝากแม่ฝากเมียแกบ้างเลยไง นี่ไง แค่นี้มันจะไปพออะไรล่ะแกนี่มันพึ่งไม่ได้จริงๆเลยจะไปไหนก็ไปไป
แม่เดี๋ยว อะไรวะ ทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยเรา
เลี้ยงลูกมายังไงให้ขี้งกขี้เหนียวไม่ซื้อของอะไรมาฝากเมียสักอย่าง
นี่มันไม่เกี่ยวหรอกเว้ยว่าจะเลี้ยงมายังไง มันอยู่ที่ว่า เมียเนี่ยอยู่บ้านก็ไม่มีประโยชน์นั่งนั่งนอนนอน เขาเลยคิดว่า คงไม่ต้องใช้ของแพงๆอะไรละมั้ง
ใครที่อยู่บ้านแล้วรอเกาะลูกกินกันแน่ฮะ
นี่อีพลอย ชักจะลามปามมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมวะจะหัวงอกหัวดำเนี่ยอีพลอยไม่กลัวหรอกนะเว้ยมาดิ
หยุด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  โอ้ยเป็นครอบครัวเดียวกันแท้ๆจะทะเลาะกันทำไมล่ะครับ ค่อยๆพูดค่อยจาก็ได้
ก็เมียแกมันปากเสีย แม่ไม่ยอมหรอก
ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันแม่พี่มาด่าฉัน
นี่ แสดงว่าที่ผมไม่อยู่อ่ะ ไม่ได้ทะเลาะกันทุกวันใช่ไหม
ทุกวัน วันนี้มีแต่เรื่องน่าหงุดหงิดเมื่อไหร่พี่จะรวยแล้วก็ซื้อบ้านสักทีเนี่ยเราจะได้อยู่กันสองคนไม่ต้องมีแม่ให้รำคาญ
โอ๊ย นี่ถ้าลูกฉันซื้อบ้านไปอะฉันเป็นแม่ก็ต้องไปอยู่ด้วยสิ แกมันก็แค่คนนอก
เอาไงวะ
เอ้ยพอ กลับบ้านมาเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ น่าเบื่อจริง
เฮ้ย พี่อาร์ม กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
อามนี่ฉันเป็นแม่แกนะแกจะเบื่อฉันไม่ได้นะไอ้อามไอ้อามหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้อาม
เฮ้ย พี่อาร์ม
ใครมาเหรออาม
กระเป๋า หรือว่าของจะเพิ่งมาส่ง เดี๋ยวหนูช่วยถือนะคะ
ของฉันก็ต้องอยู่ในนั้นสิ เดี๋ยวสิมาดู อันนี้ของฉันของฉัน
สวยมากเลย
สวยสวยสวย
พอใจกันหรือยัง ผมกลับมาบ้าน แทนที่จะต้อนรับแบบอบอุ่น แต่ไม่มีเลยอะ ไม่เคยถามสักคำ ว่าเหนื่อยไหมแต่ทุกคนมัวแต่สนใจเงิน แล้วของแพงๆพวกนี้ ถ้าเห็นว่าของนอกกายมันสำคัญกว่า ผมจะไม่กลับมาเหยียบบ้านที่มันไม่ใช่บ้านนี้อีก แล้วถ้าวันไหนที่เดือดร้อนขึ้นมา อย่านึกถึงผมแล้วกันนะ ไม่มีบ้านให้อยู่แล้วเว้ยยามเอ้ย
พี่อาร์ม พี่อาร์มใช่ไหมอ่ะ
ใครอะ เอมี่ เฮ้ยเอมี่จริงๆด้วย ไม่เจอตั้งนานเลยนะ
ใช่พี่เป็นไงบ้างสบายดีไหม ได้ข่าวว่าไปทำงานที่ต่างประเทศมาไม่ใช่หรอ
ก็สบายดีแหละ แต่งานมันหนักหน่อย กะว่า ลามาพักผ่อนที่บ้าน ได้เจอแม่กับเจอเมีย จะหายเหนื่อย แต่ไม่เลยอะ เขาไม่เคยสนใจพี่เลย ขอโทษนะ พอดีเอมี่ถามว่าสบายดีไหมพี่ก็เลยเผลอพูดหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอก แววตาพี่มันก็บอกทุกอย่างแล้วล่ะ ไม่เป็นไรนะพี่ถ้ามันหนักเนี่ยก็แค่วาง แล้วพี่ก็คุยกับฉันได้ทุกเรื่องเลยนะ
ขอบคุณนะเอมี่ เอมี่พูดแบบเนี้ยพี่ก็สบายใจขึ้นเยอะเลย
บอกว่าเข้าไม่ได้อะคะ เข้าไม่ได้ค่ะ
แต่ฉันเป็นแม่ของอามนะอามลูกอาม
ฉันเป็นเมียพี่อาร์มเราไปอีกทีค่ะ
หลีกไปสิหลีกไป แต่อาม
แม่ พลอย นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แต่อามแม่คิดถึงลูกมากเลยตั้งแต่ลูกออกจากบ้านมาเนี่ย ลูกก็ไม่กลับบ้านอีกเลยแม่ต้องไปขอข้าววัดกินอ่ะ
ใช่ค่ะ พี่อาร์มไม่อยู่เนี่ยพวกเราทุกข์กันจริงๆนะคะ กลับบ้านเราเถอะนะคะ
นี่ผ่านมาตั้ง5 ปี นิสัยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะ อ๋อ นี่ที่แม่กับพลอยมาที่เนี่ย เพราะอยากได้เงินใช่ไหมครับ ได้
นี่อามหลอกแม่เหรอ
พี่อาร์ม นี่พี่อาร์มเอาเศษกระดาษที่ไร้ประโยชน์นี้มาให้พวกฉันทำไม ฮะ
ก็พี่ก็ไม่ได้บอกนี่ ว่าพี่จะให้เงินอ่ะ ตอนเนี้ย คุณค่าของแม่กับพลอย ไม่ต่างอะไรจากเศษกระดาษพวกนี้เลยนะครับ
นี่แต่อาม แม่เป็นแม่แกนะ แกมีหน้าที่ทดแทนบุญคุณแล้วก็เลี้ยงดูแม่ ไม่ใช่มาด่าแม่เปล่าๆแบบเนี้ย
ทดแทนบุญคุณงั้นเหรอครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมถือว่าชดเชยให้แม่หมดแล้วนะครับ เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
แล้วฉันล่ะ พี่มีหน้าที่เลี้ยงดูเมียอย่างฉันไม่ใช่หรอ
พลอยจำไม่ได้เหรอ เราเลิกกันไปเมื่อ5 ปีที่แล้วนะ แล้วตอนเนี้ย พี่ก็มีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายแล้ว พี่ว่าพลอยอะ เดินตามทางของพลอยเถอะ แล้วเรา3 คน ไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีก
ไม่จริง ฉันไม่ยอม
ฉันก็ไม่ยอม ฉันจะฟ้องร้องค่าเลี้ยงดูจากแก แกเตรียมรอรับหมายศาลได้เลย
ฟ้องกันเหรอครับ เชิญเลยนะครับแม่ แล้วผมมีหลักฐานทั้งหมด ที่ผมโอนเงินให้แม่เท่าไหร่ แม่อยากฟ้องและไม่คิดว่าแม่ชนะ ก็เชิญเลยครับ
คุณอาร์มเขาไล่แล้วเนี่ย ก็เชิญออกไปได้แล้วนะคะ อย่าให้เรื่องไปถึงตำรวจเลย
แก อย่าคิดนะว่าจะได้ชูคอเป็นเมียพี่อาร์มได้ตลอด สักวันฉันจะมาทวงของฉันคืน
แล้วแกจะเสียใจภายหลังที่ทำกับแม่แบบนี้ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ขอบคุณนะเอมี่ ที่อยู่ข้างๆพี่มาตลอด
ถ้าไม่มีเอมี่เนี่ย พี่ก็คงไม่เข้มแข็งทุกวันนี้หรอก
ฉันภูมิใจในตัวพี่นะ ฉันรักพี่
พี่ก็รักเอมี่นะ